สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม ค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับการทำน้ำหมักชีวภาพป้องกันโรคและแมลงในนาข้าวนะคะ โดยคุณอนันต์ทองซุยค่ะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ในการปลูกข้าวแบบปลอดสารพิษนะคะ และก็ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ เรามาพบกับวิธีการวัตถุดิบนะคะ ขั้นตอนการทำว่าทำอย่างไร โดยคุณอนันต์ทองซุยนะคะ จะมาพูดคุยถึงประสบการณ์เหล่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงอนันต์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทราบมาว่านะคะ มีสูตรน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่จะช่วยป้องกันแมลง แล้วก็ป้องกันโรคในนาข้าวนะคะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะลุงอนันต์คะ
ก็มีไอ้ช่วงมะละกอแล้วก็ไอ้กลอยไอ้นี้ไอ้นี้ส่วนนี้สูตรจะทำเนื้อไอ้สูตรสูตรหนึ่งแต่ส่วนสูตรสูตรที่ว่าทำข้าวแมลงนั้นทำกลอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และไอ้ ใบมะละกอลูกมะละกอเอามาหมักไว้ได้หนึ่งเดือนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สิบแปดวันก็ใช้ได้แล้วมันจะเน่าแล้ว
ค่ะ
แต่ส่วนเนื้อนี่ก็หมักไว้นี่ผมหมักไว้เป็นปีแล้วแล้วเอาจะเอาไปฉีด
ค่ะ ค่ะ
แล้วใบข้าวมันจะเขียว
ค่ะ น้ำหมักที่ว่าเป็นสูตรเนื้อเนี่ยใช้ใช้อะไรบ้างคะคุณลุงคะ
ใช้ ใช้ก็ไอ้นี่เนื้อไอ้เนื้อพวกเนื้อไก่ไอ้พวกที่เสียที่ไอ้ขดดอกที่เขาไม่ใช้ที่หมดอายุแล้วผมก็เอา
ค่ะ ฮอทดอกใช่ไหมคะค่ะ
ครับเพราะดอกที่หมดอายุแล้วก็เอามาหมักไว้
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใส่กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเท่าไหร่คะ
กากน้ำตาลนี่ยี่สิบลิตรแล้วก็น้ำสองร้อยลิตรนี่มาใส่ไปแล้วก็ไอ้พวก
ค่ะ ค่ะ ฮอทดอก
เอาพอดอพอดอมันรู้สึกว่าสามซองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใส่สามซอง
แล้วก็มา
แล้วก็ไอ้พวกอินทรีย์มันนั้นรู้สึกว่าสามถุงแหละผมใส่ไปสามถุงแหละ
ค่ะ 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 ก็คือหมักรวมกันใช่ไหมคะ
ครับ หมักรวมกันแล้ว
หมักประมาณหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ก็หนึ่งปีอันนี้ผมหมักไว้หนึ่งปีแล้ว
วิธีการนำไปใช้ใช้อย่างไรคะ
ก็กรองแล้วก็เอาไปฉีดข้าวครับเอากรองกรองให้เป็นน้ำ
ค่ะ น้ำหมัก
สะอาดน้ำสะอาดใส่บอกใส่กระบอกฉีดข้าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้าวใบจะเขียวใบยังเป็นมันเขียว
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ตัวไม่รบกวน
ค่ะ สูตรการใช้ก็คือเป็นน้ำหมัก
เป็นน้ำหมักครับ
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรก็
ค่ะ
เป็นน้ำหมักหนึ่งลิตรน้ำยี่สิบลิตรคือว่าเอาไปผสมกันแล้วฉีดเลยครับ
ค่ะ ฉีดในนาข้าวใช่ไหมคะ
ในนาข้าวเลยครับ
ประโยชน์ก็คือ
ทำให้ข้าวงามแล้วก็มีไม่มีแมลงรบกวน
ค่ะ
มันจะได้ผลเมล็ดมันจะได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรการทำน้ำหมักชีวภาพป้องกันโรคและแมลงในนาข้าวนะคะ
นะ ครับนั่นป้องกันโรคและแมลงในนาข้าวครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะที่คุณลุงอนันต์มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ไปใช้ในนาข้าวแล้ว เอ่อ ลักษณะข้าวที่อย่างที่บอกก็คือใบลาย
ใบลายใบแดงนะครับนี่เนี่ยแล้วก็มันจะเบาขึ้นมันจะดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นแหละมันไม่
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ทดลองใช้แล้วก็ดีขึ้น
ทดลองใช้
นะคะ ก็เลยมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ในการทำ
นี่ตอนนี้มัน
น้ำหมักชีวภาพสูตรนี้ค่ะ
ตอนนี้ของพวกมันจะใส่ปุ๋ยเหมือนหมดแต่ตอนวันก่อนที่ว่า ครึ่งเดือนที่แล้วทำไมผมจะพาไปดูกลางนาได้เลยของผมนี่จะเขียวอยู่เจ้าเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทุ่งเลยของคนอื่นจะแดงผมเขียวเจ้าเดียว
ค่ะ ก็เป็น
นี่คือว่าผมใช้พวกนี้
ผลมาจากการทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ
นั่นแหละใช่
ในการดูแลในนาข้าว
นั่นแหละ
ของคุณลุงอนันต์ทองซุยซึ่งเป็นนาข้าวที่เป็นการทำแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ
ครับ ใช่
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลุงอนันต์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทีมงานรักบ้านเกิด
สวัสดีครับครับ
ดอท คอม ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ สามารถไปคลิกดูได้นะคะ บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้อรวรรณรักษาผล แล้วก็คุณลุงอนันต์ทองซุยต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ